โอ้ย ออกยกอ่ะใส่สเตอร์เบอร์อะไรนะครับให้มันได้ทั้งต้นและปลาย โอเคนะผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel NuT EATo นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มาอยู่กับเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า i LED อีกหนึ่งคลิปนะครับผมก็สำหรับคอมเมนต์ที่คอมเมนต์ถามผมเข้ามานะครับผมว่าเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวที่อยู่ข้างหน้าของคุณผู้ชมนะครับ ใส่สเตอร์เบอร์อะไรนะครับผมให้มันได้ทั้งต้นและปลายนะครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาไล่สเตอร์กันดูนะครับผมซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ผมก็เคยพา ไล่ไปแล้วนะครับผมซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ผมใส่อยู่ที่ข้างหน้าเป็นสิบสามข้างหลังเป็นสามสิบห้านะครับผมซึ่งปรากฏว่าต้นมันก็ได้มาดีกว่าสเตอร์เดิมนะครับผมซึ่งสเตอร์เดิมของมันก็จะเป็นสิบสี่ สามสิบเจ็ดเนาะนะครับคุณดูนะครับ แล้ววันนี้เพื่อให้มันมีความแตกต่างขึ้นมาอีกนะครับ ผมก็ได้เปลี่ยนสเตอร์ใหม่อีกหนึ่งชุดนะครับผมก็จะเป็นข้างหน้ายังคงเป็นสิบสามอยู่นะครับผมแต่ว่าข้างหลังผมขึ้นจากสามสิบห้าเป็นสามสิบหกนะครับผมขึ้นมาอีกหนึ่งฟันนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับผมว่าคลิปนี้นะครับผมอัตราเร่งมันจะดีขึ้นไหมนะครับต้นมันจะมาดีกว่าเดิมไหมแล้วก็ปลายมันจะมาดีกว่าสามสิบห้าไหมนะครับเนาะเดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูสามแบบนะครับผมก็จะมีลองออกตัวดูนะครับแล้วก็ขี่ธรรมดาปกติทั่วไปก็บิดขึ้นเร่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ไล่ความเร็วขึ้นนะครับผมแล้วก็อย่างที่สามก็จะเป็นแบบว่าคือ ขับในช่วงความเร็วปลายนะครับผมว่า ปลายอ่ะมันจะตันไหมนะครับผมโอเคนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็ไปลองแบบที่หนึ่งกันเลยนะครับผมก็ดูไป โอเคนะผมคุณดูก็ตอนนี้เราก็มาอยู่ในสถานที่ที่สามารถที่จะลอง ในแบบที่หนึ่งกันได้แล้วนะครับผมซึ่ง ในแบบที่หนึ่งนี้เราก็จะลองออกตัวกันดูนะครับผมโดยการออกก็จะเป็นการจอดออกนะครับผมซึ่งสเตอร์ที่เราใช้ในการทดสอบวันนี้ก็จะเป็นสิบสาม สามสิบหกนะครับผมคลิปก่อนหน้านี้จะเป็นสิบสาม สามสิบ สามสิบห้าเนาะคลิปนี้ก็จะเป็นสิบสาม สามสิบหกนะครับผมเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมคนดู ไปดีกว่าโอเคก็เป็นการจอดออกเลยนะครับผมคนดู โอ้ย ออกยกอ่ะคนดูเออออกยกกว่าแบบว่าสิบสาม สามสิบห้านะครับ คือสิบสาม สามสิบห้าเนี่ยออกมันไม่ยกนะครับแต่ว่าสิบสาม สามหกเนี่ยมันสามารถที่จะดึงออกได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ว้าว ดูดีกว่าสิบสาม สามสิบห้านะครับเออสิบสาม สามสิบหกนะครับ เนาะเดี๋ยว ลองดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับผมว่า มันจะ ดึงออกดีเหมือนกับรอบเมื่อกี้หรือเปล่านะครับ ก็ รู้สึกว่าเป็นที่น่าพอใจกว่า สิบสาม สามสิบห้านะครับผมกับสิบสาม สามสิบหกเนี่ยเออดึงออกดีกว่านะครับ เดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งนะครับผม โอเคสามารถที่จะลองได้แล้วนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ ว้าวก็ถือว่าดูดีเลยนะครับผมอันนี้ก็คือทรงรถจะเป็นแบบ ทรงรถเดิมนะครับผมก็คือทรงทรงเป็นทรงรถถังนะครับคนดูก็คือยางใหญ่นะครับแล้วก็อุปกรณ์ส่วนควบทุกอย่างครบนะครับผมไม่มีแค่กระจกอย่างเดียวเนาะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองกันในแบบที่สองนะครับผมแบบที่สองก็คือจะลองขี่ธรรมดาขึ้นไปนะครับผมโดยที่เราจะลองไต่ความเร็วนะครับผมไต่ระดับความเร็วขึ้นไปเนาะตั้งแต่เกียร์หนึ่งนะครับผมตั้งแต่ออกตัวเนาะไปออกตัวธรรมดาไป
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, they deceive with the negativity, but I just slide.
ทำได้ดีนะครับคนดูตั้งแต่เกียร์หนึ่งขึ้นมานะครับจนถึงเกียร์สี่นะครับผมในแต่ละรอบเกียร์นะครับหัวเกียร์ในแต่ละเกียร์ ความเร็วสามารถต่อขึ้นได้เรื่อยๆนะครับจนมาถึงเกียร์สี่นะครับเมื่อกี้ เสียงรอบเครื่องนะครับ ก็ไม่มีอาการรอบตก นะครับเหมือนกับสเตอร์เดิมสเตอร์เดิมก็จะเป็นสิบสี่สามสิบเจ็ดเนาะในการต่อเกียร์หัวเกียร์แต่ละเกียร์เนี่ยมันจะเหมือน กับว่ารอบมันจะตกตกลงนะครับแต่ อันนี้ก็คือไม่ตกนะครับ และก็ถ้าเทียบกับสามสามสิบห้านะครับ เกียร์สี่ สามสาม รู้สึกว่ามันจะดันดีกว่านะครับแต่ ต้องลองดูช่วงวิ่งยาวๆดูนะครับว่ามันจะตัดไหมมันจะตัดไหมนะครับคือมัน มันอาการมันอ่ะมันดันมันดันขึ้นกว่าสามห้าเยอะเลยนะครับ เนาะ ก็เดี๋ยวไปรอชม ในแบบที่สามกันเลยดีกว่านะครับเนาะไม่ใช่ไปรอชมเลยเดี๋ยวเราไปชมกันในแบบที่สามกันเลยดีกว่านะครับก็คือการขับในช่วง ความเร็วปลายระยะทางไกลๆนะครับว่าความเร็วปลายที่มันจะสามารถทำได้เนี่ยมันจะทำได้ดีกว่าสามห้าหรือเปล่านะครับรอบมันจะต่างไหมนะครับแล้วก็ ความเร็วมันจะขึ้นแบบต่อเนื่องหรือเปล่านะครับเนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่เราเทส ช่วงระยะทางไกลๆกันดีกว่า ไป เดี๋ยวเรามาลองเทสในแบบที่สามนะครับแบบที่สามก็จะเป็นการใช้ความเร็วแบบระยะทางยาวๆต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเบอร์เบอร์หนึ่งสามสามนะครับกับ เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า i LED เหมือนเดิมนะครับ มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เนาะจะได้ทั้งต้นและปลายหรือเปล่าหรือว่ามันจะ มาตอนความเร็วรอบปลายนะครับเนาะเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับผมนะ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
ในการขับขี่ทางไกลนะครับผม รถสามารถเดินความเร็วขึ้นลงได้แบบ แบบไม่เสียกำลังรถนะครับสามารถไต่ระดับความเร็วจากต่ำๆขึ้นมาได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์บ่อยนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับผมกับสเตอร์เบอร์นี้สิบสามสามนะครับก็เอามา test ให้กับคนดูได้ชมกันนะครับ สำหรับตัวผมก็ น่าจะใช้เบอร์นี้นะครับผมไม่น่าจะแหละ ก็คงต้องใช้เบอร์นี้เลยนะครับเพราะว่า คือเป็นที่น่าพอใจมากๆนะครับผมซึ่งเมื่อเทียบกับ สิบสาม สามสิบห้า แล้วเพราะว่า สิบสาม สามสิบห้า รอบปลายมันมันจะออกจางๆไปนิดนึงนะครับขึ้นอยู่แต่ขึ้นช้านะครับไม่เหมือนกับสามสิบที่ผมใส่อยู่ตอนนี้นะครับขึ้นเร็วนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับทุกท่านเรียนด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังหาแนวทางเปลี่ยนสเตอร์ให้กับเวฟร้อยยี่สิบห้า i LED กับสเต็ปเดิมๆนะครับผมครบ ไม่มีการ เป็นนะครับผมว่าสามารถเอาไปลอง แล้วก็ใช้งานได้รับรองว่าติดใจอย่างแน่นอนนะครับ โอเคครับผมก็ไปก่อนแล้วครับสำหรับคลิปนี้ เจอกัน หน้า ไปแล้ว ไป